สวัสดีครับ ปัจจุบันนะครับก็มีคนพูดกันหลากหลายนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบนะฮะว่ามันมีอาหารที่สามารถลดการอักเสบได้นะครับถ้าเรามีการอักเสบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราจะต้องไปหายาแก้อักเสบมาทานนะครับยาลดอาการต่างๆนะครับรวมทั้งอาจจะไปปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตต่างๆนานานะครับเพื่อที่จะทำให้การอักเสบมันหายไปจากร่างกายนะครับ จริงๆแล้วการอักเสบมันคืออะไรนะครับแล้วมันดีหรือมันไม่ดีอย่างไรบ้างนะครับผมก็จะเล่าให้ฟังเลยในวันนี้นะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงมองการอักเสบในแง่ไม่ดีเสมอนะครับเพราะว่ามัน เป็นสิ่งซึ่งน่าจะก่อปัญหาให้กับร่างกายถูกไหมครับชื่อมันก็ไม่ค่อยฟังดูไม่ค่อยดีนะครับการอักเสบเนี่ยภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า inflammation นะครับแล้ว ในการแพทย์เนี่ยนะครับก็จะมีการแพทย์ที่สอนกันมาตั้งแต่โบราณเลยนะครับว่าการอักเสบเนี่ยมันจะต้องมีอาการปวดบวมแดงร้อนนะครับนี่คือการอักเสบโดยทั่วๆไปที่หลายๆคนเข้าใจนะครับมันก็จะมีภาษาทางการแพทย์นะครับอย่างคำว่าปวดบวมแดงร้อนเนี่ยภาษาทางการแพทย์จริงๆมันก็ตีเป็นภาษากลุ่มภาษาละตินนะครับ อย่างปวดเนี่ยมันมาจากคำว่า dolor นะครับ dolor ก็คือปวดจริงๆก็เป็น คล้ายๆเป็นภาษา Spanish เหมือนกันนะ dolor นะครับปวดนะครับบวม tumor หรือ tumor นั่นเองนะครับคือก้อนบวมนั่นเองนะครับแดง rubor หรือ rubor นะครับมันก็แปลว่าแดงนะครับร้อนปวดบวมแดงร้อนร้อนใน calor นะครับ calor คือมันมาจากคำว่า calorie นั่นเองนะ calorie คือการเผาผลาญทำให้เกิดความร้อนนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่แพทย์หลายๆคนก็คงจะเคยเรียนมาในสมัยที่เรียนนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยการอักเสบนะครับ มันไม่ใช่แค่ปวดบวมแดงร้อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีครบทุกอย่างก็ได้นะครับมันก็เกิดอักเสบขึ้นมาในร่างกายต่างๆก็ได้นะครับมันมีสารต่างๆที่อยู่ในร่างกายนะครับที่เรียกว่าไซโตไคน์นะครับซึ่งมีเป็นร้อยชนิดเลยแล้วแต่ละชนิดก็มีหน้าที่ที่มันไม่เหมือนกันนะครับ การอักเสบยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างสิ่งที่เราเห็นกันทั่วๆไปเช่นว่าเราไปกระแทกอะไรมาแล้วตรงบริเวณนั้นมันบวมขึ้นมานั่นก็คือการอักเสบชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไป มีแผลผ่าตัดขึ้นมานะครับการที่แผลผ่าตัดของเรามันจะหายได้เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้การอักเสบครับนะถ้าเราไม่มีการอักเสบแผลผ่าตัดเรามันไม่หายนะครับอันนั้นก็แปลว่าจริงๆการอักเสบก็มีข้อดีนะครับ บางคนเป็นโรคภูมิต่อต้านตัวเองนะครับเช่นเป็น SLE นะครับเป็นโรคหนังแข็งเป็นโรค Sjogren syndrome นะครับเป็นลูปัสเป็นรูมาตอยด์นะครับพวกนี้ก็มีการอักเสบขึ้นมาในร่างกายแต่มันเป็นการอักเสบซึ่งมันมากเกินกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาต่อร่างกายนะครับหรือบางคนมีการอักเสบของเส้นประสาทการอักเสบของจอตานะครับพวกนี้มันก็มีสาเหตุที่หลากหลายนะครับแต่ว่าการอักเสบเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีของมันก็คือ 1 มันทำให้ร่างกายเราซ่อมแซมส่วนต่างๆของตัวเองได้นะครับเช่นถ้าท่านอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าแผลผ่าตัดแผลมันจะหายได้ก็ต้องมีการอักเสบนะครับท่านไปหกล้มมาแล้วท่านไม่มีการอักเสบแผลหกล้มท่านก็ไม่หายนะครับ ถ้าท่านติดเชื้ออะไรเข้ามาในร่างกายนะครับ การที่เกิดการอักเสบมันก็จะทำให้ร่างกายของท่านสามารถที่จะเอาภูมิคุ้มกันไปต่อต้านไอตัวเชื้อพวกนั้นได้ ถ้าท่านไม่มีการอักเสบในร่างกาย เชื้อมันก็เข้ามาสู่ตัวท่าน แล้วท่านก็ไม่รู้ตัว แล้วเชื้อมันก็จะทำให้ท่านเป็นยังไงครับ เสียชีวิตได้นะครับ ถ้าท่านไม่มีการอักเสบในร่างกาย ดังนั้น มันก็มีประโยชน์นะครับ แล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงไม่รู้ว่าการนอนของเราคือการอักเสบชนิดหนึ่ง เรื่องนี้ไม่น่ามีใครรู้นะครับ ถ้าท่านไม่ใช่เป็นหมอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการนอนหลับ หรือว่าท่านเข้าใจการนอนหลับอย่างถ่องแท้แล้วก็ท่านไม่มีทางรู้เรื่องนี้เด็ดขาดนะครับ การนอนหลับของคนเราเนี่ยนะครับ มันเป็นภาษาที่ผมใช้เรียกบ่อยๆ ก็คือ healthy inflammation healthy คือสุขภาพดี inflammation คือการอักเสบ การนอนหลับที่ดี อันนี้ต้องบอกว่าที่ดีนะครับ ไม่ใช่เป็นพวกที่นอนหลับหลับตื่นตื่นนอนไม่เพียงพออดหลับอดนอนมีโรคทางการนอนหลับต่างๆนะครับอันนั้นไม่นับนะครับ ถ้าเป็นการนอนหลับที่ดีอ่ะหลับได้ 7 ชั่วโมง หลับได้เต็มอิ่ม ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้เป็นเพราะเรากินยาหรืออะไรพวกนี้นะครับ หลับได้ปกติ พวกนี้มันจะก่อให้เกิดการอักเสบประเภทหนึ่ง ซึ่งมีผลดีต่อร่างกายเรานะครับ การอักเสบประเภทนั้นคืออะไร ถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะเข้าใจว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันมี innate immunity คือภูมิคุ้มกันที่มีมาตั้งแต่กำเนิด พวกนี้คือภูมิต้านทานที่มัน ไม่ค่อยเฉพาะเจาะจง มีตัวอะไรเข้ามาประหลาดในร่างกาย เชื้อโรคเข้ามาหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามา มันก็เข้าไปกำจัดนะครับ กับภูมิคุ้มกันแบบที่ 2 คือ adaptive immunity adaptive ก็คือมันสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการตอบสนองได้ให้มันเก่งขึ้น ก็เปรียบเหมือน sniper นะครับ ถ้าเรามีโจรเข้ามาเนี่ย แล้วไอ้ sniper นี่มันเก่งมากๆนะครับ มันก็ยิงหัวทุกคนตายหมดเลยนะครับ ถ้าเรามี sniper ที่เก่งสุดยอดเยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถกำจัดเชื้อโรคพวกนี้ได้อย่างแม่นยำโดยที่ไม่ก่อให้เกิดปัญหาต่อร่างกายนะครับ innate immunity เนื่องจากว่ามันไม่เลือกหน้าอะไร มันก็ทำลายไปทั่ว แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบโดยไม่จำเป็นขึ้นกับร่างกายนะครับ แต่ถ้าเราพัฒนา ไอ้ตัว adaptive immunity ดีๆ แล้วเนี่ย ร่างกายจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ จะจัดการทุกอย่างได้อย่างเงียบเชียบเรียบร้อยนะครับ แล้วการนอนหลับเนี่ยมันเป็นการส่งเสริม adaptive immunity ให้มันมากขึ้นนะครับ ฮอร์โมนต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันจะไปส่งเสริมทำให้ adaptive immunity ทำงานได้ดีขึ้น เซลล์ต่างๆนะครับในร่างกายเนี่ยมันจะมีเซลล์กลุ่มที่เป็น T cell นะครับ T cell ก็คือเป็นเซลล์ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่ง มันจะวิ่งกลับเข้าไปในต่อมน้ำเหลืองนะครับ แล้วก็เซลล์ซึ่งมันมีหน้าที่ไปตรวจจับสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเราจะเรียกว่า antigen presenting cell นะครับ เซลล์พวกนี้ก็จะไปเจอ เอ๊ะ เจอสิ่งแปลกปลอม แต่ว่าการที่ร่างกายจะทำให้เกิดการตอบสนองแบบ adaptive immunity ได้ มันจะต้องให้เซลล์2ตัวนี้มาเจอกันให้ได้ซะก่อน แล้วมันเจอกันตรงไหนครับ ในต่อมน้ำเหลืองนี่แหละครับนะ T cell โอเค วิ่งมาเจออยู่ต่อมน้ำเหลืองแล้วนะครับ antigen presenting cell เจอของแปลกปลอมวิ่งเข้ามาที่ต่อมน้ำเหลืองมาเจอกันคุยกันบอกว่าเฮ้ยมันมีของแปลกปลอมเข้ามานะ รีบจัดการซะไอ้ T cell ตรงนี้มันก็รู้แล้วมีของแปลกปลอมเข้ามา มันจะเริ่มเพิ่มจำนวนของตัวเองขึ้นมา แล้วก็เตรียมตัวกำจัดสิ่งแปลกปลอมพวกนั้น และไอเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่เราหลับดีที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่หลับมันไม่เกิดขึ้นครับ ถ้าการนอนหลับมีปัญหาก็มีปัญหานะครับ นี่คือกระบวนการอักเสบชนิดหนึ่งของร่างกายนะครับ แล้วถ้าท่านไม่เกิดการหลับที่ดีแล้วล่ะก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะตรงกันข้ามนะครับ ท่านจะไม่มีการคุยกันของไอ้พวกนี้นะครับ ก็จะเกิดปัญหาขึ้นมา มันจะกำจัดพวกของที่เสียๆต่างๆในร่างกายท่านไม่ค่อยดีการติดเชื้อก็จะเป็นได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นแล้วก็หายยากขึ้น แล้วที่สำคัญนี่เลยครับ ถ้าการอักเสบพวกนี้มันจะมีหลายแบบนะครับ แบบที่ถ้านอนหลับปกติแล้วมันดีนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น T helper 1 response นะครับ T helper 1 เนี่ยมันมีในแง่กำจัดพวกเชื้อไวรัสต่างๆของร่างกายนะครับทำให้ร่างกายตอบสนองต่อวัคซีนได้ดีขึ้น แต่ถ้าท่านนอนไม่หลับแล้วก็นอนหลับหลับตื่นตื่นนอนมั่วๆนะครับหรือว่ามีโรคหยุดหายใจในขณะหลับแล้วท่านไม่ไปรักษามัน แทนที่จะเกิด T helper 1 มันจะ shift ไปเป็นอีกแบบหนึ่งคือ T helper 2 T helper 2 เนี่ยปัญหามันมาแล้วนะครับคืออะไร T helper 2 response เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเป็นภูมิแพ้นะครับถ้ามีเยอะๆเนี่ยจะยิ่งเป็นภูมิแพ้มากๆนะครับแล้วคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดไปทางด้านภูมิแพ้เพิ่มขึ้นนะซึ่งเราไม่ต้องการนะครับพวกนี้เราไม่ต้องการนะนี่ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งดังนั้น การนอนหลับเนี่ยมันเป็นการอักเสบชนิดที่ดีอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีปัญหาเรื่องการนอนหลับการอักเสบก็จะเป็นแบบแปลกๆขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอักเสบมันมากเกินความจำเป็นทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่นโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบคืออะไรครับ เบาหวานนะมีการอักเสบได้นะครับโรคของความดันโลหิตสูงก็เป็นการอักเสบได้โรคหัวใจต่างๆก็การอักเสบได้นะครับพวกนี้เกี่ยวข้องกับการอักเสบหมดดังนั้นเวลาที่คนพูดถึงการอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมารวมไปในแง่ของของที่ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับเราต้องทำความเข้าใจสมัยว่าการอักเสบมันมีข้อดีและมันก็มีข้อเสียถ้าการอักเสบที่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่ดีการอักเสบที่ไม่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป้าหมายในการแก้ไขภาวะการอักเสบของเราคืออะไรครับเราต้องการจัดการกับการอักเสบที่มันมากเกินไปเท่านั้นครับถ้าไม่เกิดการอักเสบเลยในร่างกายใดๆทั้งสิ้นไม่ดีครับนะฮะหมายความว่าคนที่เป็นหมอเนี่ยนะครับก็จะต้องพยายามดูซิว่าคนไข้คนนี้มีการอักเสบที่มันมากเกินกว่าจำเป็นหรือเปล่าถ้ามันมีมากเกินกว่าจำเป็นสิ่งที่จัดการคืออะไรครับไม่ใช่ไปต้านการอักเสบของเขานะครับจะต้องไปหาว่าอะไรทำให้เขาเกิดการอักเสบที่มากจนเกินไปแก้ที่ต้นเหตุครับไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุนะฮะเพราะว่าเวลาเราให้ยาต้านการอักเสบมันไม่เลือกหน้าหรอกครับว่าการอักเสบที่มันจะไปต้านนั้นเป็นการอักเสบที่ดีหรือไม่ดีนะครับเรากินยาแก้อักเสบเรากินยากดภูมิมันไปต้านการอักเสบกลุ่มที่มันดีและมันไม่ดีพร้อมกันนั่นแหละครับมันไม่เลือกหน้านะครับนั่นคือปัญหานั่นคือปัญหาของการรักษาในปัจจุบันนะครับนั่นหมายความว่าท่านซึ่งมีโรคบางอย่างซึ่งเกี่ยวข้องกับการอักเสบแล้วหมอเขารักษาเนี่ยเขาจะต้องพยายามหาสาเหตุให้เจอก่อนเพื่อไปรักษาตรงนั้นส่วนยาที่ลดการอักเสบนั้นที่กินเข้าไปเนี่ยอาจจะเพื่อบรรเทาอาการของท่านเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ากินช่วงสั้นๆท่านไม่ได้กินตลอดไปนะครับเพราะว่ากินตลอดไปแน่นอนว่ามันไปกดการอักเสบที่ดีของร่างกายท่านก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับนะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องคิด ทีนี้คนที่แข็งแรงดีอยู่แล้วล่ะ เช่นท่านก็เป็นคนปกติไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร แล้วท่านก็ไปฟังมาว่าเอ๊ะมันมีสารมีอาหารต้านการอักเสบนะครับ มีวิตามินต้านการอักเสบ มีสารอาหารบางชนิดต้านการอักเสบได้ ท่านจะกินดีหรือไม่ดีนะครับ ตรงนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลของสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่ค่อยเยอะนะครับ มันมีบ้างแหละครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะฮะ แล้วเราก็จะต้องมาดูว่ากินเข้าไปแล้วมันไปช่วยอะไรขนาดนั้นจริงหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกคือการอักเสบมีทั้งดีและไม่ดี ถ้าท่านกินเข้าไปแล้วมันบังเอิญไปต้านการอักเสบที่มันดีด้วยล่ะ อย่างเช่นมันเข้าไปต้านเหมือนยา มันไม่เลือกหน้านะครับ ก็ท่านอาจจะขาดการอักเสบที่ดีไปก็ได้นั่นคือปัญหานะครับ แล้วการอักเสบ บางอย่างมันต้องเกิดขึ้นเช่นการออกกำลังกายเป็นการอักเสบชนิดหนึ่งมันสร้างให้เกิดการอักเสบในร่างกายแต่มันเป็นการอักเสบที่ดีทำให้ร่างกายเราเสริมสร้างสุขภาพต่างๆให้แข็งแรงขึ้น นะครับการทานยาบางอย่างที่เขาไปต้านสารอักเสบเนี่ยบางคนการออกกำลังกายก็จะทำให้ร่างกายมันไม่ได้ดีขึ้นนั่นก็คือปัญหานะครับ ส่วนสารอาหารบางคนอาจจะบอกว่าถ้าไปกินพวกเนื้อแดงนะครับมันจะก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายอันนี้จริงนะครับอันนี้จริงนะจะมีการอักเสบในร่างกายได้นะครับแต่ว่า ปริมาณการอักเสบที่เกิดจากเนื้อแดงนั้นมันไม่ได้มากจนกระทั่งสามารถทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่ท่านฟังจากเน็ตฟังจากโฆษณาฟังจากคนอื่นๆบอกต่อกันมาหรอกครับนะมันไม่ขนาดนั้นนะฮะ อย่างไรก็ตาม ในเมื่อเรื่องเกี่ยวข้องกับอาหารนั้น บอกว่าเอ้ยอย่างนั้นเราไม่ต้องกินเนื้อแดงเลยหรือว่าผมบอกว่าเนื้อแดงมันก็กินได้มันไม่ได้ประเด็นอยู่ที่ตรงนั้นนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนเราเนี่ยควรจะกินอาหารให้มันหลากหลายให้มันครบหมู่อย่างนี้จะดีที่สุดนะครับกินให้ทางสายกลางไม่ใช่ว่าเป็นหนักทางใดทางหนึ่งวันคนที่บอกว่า ห้ามไปกินผักเลยให้กินแต่เนื้อเดี๋ยวพุงจะลดเดี๋ยวแข็งแรงขึ้นไม่ใช่หรอกครับนะร่างกายคนเราเนี่ยมันสร้างมาให้กินทุกอย่างสมดุลกันนะครับ คือแน่นอนสัตว์บางชนิดก็กินแต่เนื้อเพราะว่าร่างกายเขาสร้างมาเป็นแบบนั้นนะครับเป็น carnivore นะครับกินแต่เนื้อหรือบางคนก็เป็น herbivore คือกินแต่พืชนะครับแต่คนเราเนี่ยจริงๆมันก้ำกึ่งนะครับบางคนก็บอกว่าจริงๆคนเราเป็น herbivore คือกินไอ้พวกพืชพวกนี้ดีขึ้นนะครับแต่แน่นอนคนเราจริงๆปนกันน่าจะเรียกว่า omnivore มากกว่าคือต้องกินทุกอย่างให้มันสมดุลกันมันถึงจะมีประโยชน์นะครับกินทางใดทางหนึ่งหนักมากเกินไปก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละครับในคนเรานะครับ ดังนั้น เรื่องของการใช้อาหารเพื่อต้านการอักเสบนะครับส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่า1ข้อมูลมันมีน้อยนะครับแต่ว่ามันเกิดการอักเสบจริงๆถ้าท่านกินอาหารที่เป็นเนื้อแดงเข้าไปเยอะๆนะครับดังนั้น เนื้อแดงเนี่ยมันยังมีประโยชน์ในแง่ของโปรตีนต่างๆซึ่งสูงแล้วก็วิตามินบางชนิดซึ่งมันมีมากกว่าไอ้เนื้ออย่างอื่นนะครับ ก็กินได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่กินแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับท่านก็จะต้องเฉลี่ยไปกินอย่างอื่นด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ประโยชน์ของอย่างอื่นมากขึ้นนะฮะแล้วถ้าท่านกินอย่างอื่นอย่างเดียวได้ไหมนะครับ ท่านไปกินปลาอย่างเดียวบางคนก็อาจจะบอกว่าปลาก็มีสารบางอย่างที่ตกค้างในทะเลแล้วปลามันกินเข้าไปแล้วคนก็มากินนั่นท่านก็อาจจะเจอปัญหาได้นะครับ ท่านกินอาหารเสริมบางอย่างที่มันมาจากธรรมชาติได้ไหมได้แต่ธรรมชาติมันมาจากไหนล่ะครับ ธรรมชาติเนี่ย คืออะไรครับ เช่นท่านสารสกัดจากพืชแล้วท่านจะรู้ได้ไงว่าพืชมันไม่ได้ดูดอะไรแปลกๆออกมาจากดินนะครับปลาสารสกัดจากปลาน้ำมันปลาท่านจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันไม่เอาปรอทเอาแคดเมียมอะไรมาจากทะเลอันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับคือจะต้องไปดูด้วยนะครับว่าเขาสกัดมายังไงแล้วสกัดแล้วที่สำคัญคือแน่นอนว่าคนสกัดเขาก็ต้องบอกว่าของเขาดีมีวิธีในการสกัดแบบพิเศษสกัดเย็นทำอย่างนั้นอย่างนี้มีกรรมวิธีที่เลิศหรูนะครับแต่ว่าท่านต้องไปดูสิครับว่า มีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกลางหรือเปล่าว่ามาดูเรื่องสารปนเปื้อนในสิ่งที่เขาเอามาทำเป็นอาหารเสริมมาทำเป็นวิตามินนะครับ แล้วมันมีให้ใบประกาศนียบัตรหรือเปล่าประกาศนียบัตรนั้นให้เมื่อไหร่ให้เมื่อ3ปีที่แล้วหรือให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันก็แตกต่างกันนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาคิดเพราะว่าของพวกนี้มันไม่มีการควบคุมเหมือนยาอย่างที่ผมเล่าไปหลายๆครั้งดังนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีการควบคุมที่ดีสิ่งที่ท่านได้เข้ามานั้นอาจจะมีอะไรปนเปื้อนมาก็ได้นะครับ ดังนั้นเรื่องของอาหารเรื่องของวิตามินอะไรพวกนี้ท่านจะกินก็ได้นะครับผมว่ากินให้สมดุลจะดีที่สุดแล้วก็อย่าไปเชื่อเยอะเท่าไหร่นะครับนั้นโดยสรุปแล้วการอักเสบนะครับมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ การไปกินยาหรือไปหาอะไรมาต้านการอักเสบเนี่ยมันไม่ได้ดีเสมอไปนะครับแล้วการอักเสบนี้ ถ้าท่านไม่มีการอักเสบในร่างกายเลยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่ๆนะครับมันจะเกิดปัญหาขึ้นมากับร่างกายของท่านเองนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับส่วนรายละเอียดเบื้องลึกของการอักเสบมันยังมีอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับถ้าใครสงสัยเรื่องไหนก็แนะนำว่าถามมาเป็นเรื่องๆดีกว่าเพราะว่า ถ้าเล่าให้ฟังหมดทุกอย่างมันไม่ได้แน่ๆนะครับอย่างเช่น สารที่ทำให้เกิดการอักเสบอย่างไซโตไคน์ต่างๆเนี่ยโอ้มีเป็นร้อยชนิดขึ้นอยู่กับว่าท่านกำลังพูดถึงชนิดไหนอยู่นะครับเช่น ที่เจอบ่อยๆในการเกิดการอักเสบเช่น interleukin 1B หรือ 1 beta interleukin 6 tumor necrosis factor อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับคือการทำให้เกิดการอักเสบถ้าท่านสงสัยตัวไหนก็ลองถามมาดูแล้วกันนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ